อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หกในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆจำคลิปที่ห้าคลิปที่แล้วได้ไหมคะ ที่คุณครูแต้วสอนให้เด็กๆเอ่อรู้จักจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ แล้วก็สอนให้เด็กๆได้รู้จักแยกแยะหลักสิบและหลักหน่วยด้วยนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้กลับไปทบทวนในคลิปที่ห้าได้อ่ะส่วนคลิปนี้คลิปที่หกนะคะ จะพาเด็กๆมาทำใบงาน ซึ่งเป็นความรู้ที่ต่อยอดจากคลิปที่แล้วนะคะอ่ะเด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาทำไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ แต่ถ้าใครทำใบงานใบนี้เสร็จแล้ว หยิบใบงานของตัวเองมาดูว่าตัวเองทำถูกหรือเปล่านะคะ เป็นการตรวจคำตอบไปด้วยนะคะอ่ะคำสั่งเขาบอกว่าดูภาพตัวนับว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขียนตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างดังตัวอย่างนะคะอ่าเด็กๆดูข้อที่หนึ่งนะคะอ่าข้อที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เขาเป็นตัวอย่างมาให้อ่าเด็กๆดูช่องเอ่อดูแท่งนี้จำได้ไหมคะว่าแท่งนี้มีเท่าไหร่ แท่งนี้มีเท่าไหร่อ่านั่นก็คือมีทั้งหมดสิบ เขากำหนดให้หนึ่งแท่งที่เรียงติดกันเนี้ยเป็นหนึ่งสิบนะคะ ซึ่งก็คือหลักสิบนั่นเองเป็นหนึ่งสิบเขาก็เลยเขียนเลขหนึ่งกำกับไว้ตรงนี้นะคะอ่าแล้วส่วนในหลักหน่วยนะคะ ก็คือตัวบล็อกที่มันอยู่เดี่ยวๆ มันไม่ได้อยู่รวมกันเป็นแท่ง ก็มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มีอยู่ห้าอันนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าห้าหน่วย เขาก็เลยเขียนเลขห้ากำกับไว้ตรงนี้นะคะอ่าในส่วนข้อที่สองนั้น ก็ไม่ยากเลย ให้เด็กๆสังเกตตรงนี้ว่ามีกี่สิบ มีกี่แท่งคะอ่าหนึ่งแท่ง หนึ่งแท่งก็ให้เป็นหนึ่งสิบนั่นเองอ่ะแล้วทีนี้มานับตรงนี้ค่ะ มีกี่หน่วยคะ หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามหน่วยก็เขียนสามหน่วยลงไปตรงนี้นะคะ และตรงนี้ก็แปลว่ามีทั้งหมดสิบสามนะคะอ่าต่อไปเป็นข้อที่สามนะคะ เด็กๆสังเกตตรงนี้ค่ะ มีหนึ่งแท่ง ตรงนี้ก็เรียกว่าเท่าไหร่คะ จำได้ไหมเอ่ย หนึ่งสิบค่ะ อ่ะ ส่วนตรงนี้มีกี่หน่วยคะ เด็กๆช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมดแปดหน่วยนะคะ เราก็เขียนเลข แปด ลงไป อย่าลืมนะคะ เขียนให้สวยกว่าคุณครู ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ อ่า ดูข้อสี่ตรงนี้นะคะ อ่ะ จำได้ไหมตรงนี้ก็เรียกว่า หนึ่งสิบนะคะ ก็เขียนเลขหนึ่งลงไป อ่า มีทั้งหมดกี่หน่วยคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดสี่หน่วยก็เขียนเลขสี่ลงไปค่ะ อ่า อ่า ดูต่อเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ห้า โอ้โห มีตรงนี้หนึ่งแท่ง และก็มีตรงนี้หนึ่งแท่ง รวมกันเป็นสองแท่ง แท่งละสิบ อ่า ใช่หนึ่งสิบไหมคะ จะไม่ใช่หนึ่งสิบแล้ว แสดงว่าตรงนี้มี สองสิบนั่นเอง สองสิบก็คือยี่สิบนั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะ ตรงนี้ไม่มีหน่วยนะคะ เพราะว่าไม่มีตัวบล็อกตัวที่มันเป็นเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปดูต่อเลยค่ะ ข้อที่หกค่ะ กี่สิบคะ ถูกต้องค่ะ หนึ่งสิบนะคะ หนึ่งสิบ แล้วก็อีกกี่หน่วยคะ ช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สิบ กับเจ็ดหน่วย หรือมีเท่ากับสิบเจ็ดนั่นเองนะคะ อ่า ดูข้างล่างต่อเลย ข้างล่างนะคะ เขาบอกว่าให้ดูภาพตัวนับว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทำเครื่องหมายถูก บนตัวเลขที่ถูกต้อง ข้อหนึ่ง มีหนึ่งสิบกับอีกหนึ่งหน่วย นั่นก็คือสิบเอ็ด เขาขีดถูกไว้ตรงนี้แล้วนะคะ เป็นตัวอย่าง ต่อไปข้อสอง มีหนึ่งสิบอีกกี่หน่วยคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ คือหนึ่งสิบ เด็กๆน่าจะจำได้แล้วนะ แล้วอีกกี่หน่วยนั้นให้เด็กๆนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็แปลว่ามี หนึ่งสิบกับหกหน่วย นั่นก็แปลว่ามีสิบหกนั่นเองนะคะ ขีดถูกลงไปตรงนี้เลยค่ะ ที่เลขสิบหกค่ะ อ่ะ ทีนี้ส่วนเหลือข้อสาม สี่ ห้า เด็กๆน่าจะทำเองได้แล้วแหละค่ะ ให้เด็กๆทำให้เสร็จเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ